สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่า Worldwide รายการที่จะเปิดโลกทัศน์ทุกท่านให้รู้จักกับอาจารย์หม่ามากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์ด้วย ทั้งยังเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ กิจกรรมข่าวสารต่างๆนะคะ
อืม
อัปเดตความเคลื่อนไหวของท่านอาจารย์ เอ๊ะ ไปไหนทำอะไรยังไงบ้าง
อืม
แอบเป็นติ่งอยู่ตรงนี้นะคะ
นะก็เพื่อให้ให้ให้เข้าใจแล้วก็ให้ได้เตรียมตัวกันสำหรับคนที่จะมาร่วมหรือมีส่วนร่วมในกิจกรรมของท่านอาจารย์นะครับ
อ่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ สำหรับท่านที่รอที่จะมาเรียนกับท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่งก็คือสัปดาห์ถัดไปเลยนะคะ
อืม
วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้ามีนา
มีสิบห้ามีนาใช่ครับ
แต่ว่าเสาร์ที่ สิบแปด มีนานี้นะคะ จะเป็นรายการฮวงจุ้ยสัญจร ซึ่งป๋าจะเป็นผู้บรรยายนะคะ
ที่ อ่ะที่รีสอร์ทของจุ้ยบ้านภูเขาก็คนที่ลงทะเบียนแล้วก็ไปเจอกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะก็เริ่มตั้งแต่เก้าโมงนะเพราะฉะนั้นไปก่อนล่วงหน้านิดนึงไปประมาณสักแปดโมงครึ่งแล้วกันจะได้เข้าห้องน้ำห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็
อืม ค่ะ เช็คชื่ออะไรให้เรียบร้อยลงทะเบียน อย่าลืม
อ่า
อย่าลืม คืออย่าลืมตรวจเอ
ตรวจเอทีเคไปด้วยนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะหมายหมายถึงว่าคืนนั้นนะก่อนนอนเราก็ตรวจไว้ก็ได้หรือว่าถ้ามีเวลาตรวจแต่เช้าก็ได้
ทีเคมาด้วยค่ะ แล้วก็ อ่า แล้วก็ถ่ายรูปมายืนยัน
อืมถ่ายรูปเก็บไว้ถ่ายรูปก็ต้องมีเทคนิคนะถ่ายให้มันรู้ด้วยว่า
นะคะ วันเดือนปีนี้เป็นของ
เวลาอะไรแล้วก็
เอ่อ
จริงๆก็คือทางที่ดีควรจะเขียน
ค่ะ
เขียนชื่อไป
เขียนชื่อบน เอ ที เค เลย
บนเอ ที เค ว่า
บนที่ตรวจ
เออของใครนะเพราะว่ามันจะได้รู้
ค่ะ เขียนชื่อและวันที่ด้วย
หรือว่า เออนั่นแหละมันจะได้ชัดเจนนะครับเขาจะเจ้าที่เขาจะได้ดูง่ายๆเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะบ้านภูเขาเนี่ยสามปีมาเนี่ยเราผ่านมาทุกซีซั่นไม่เคยเป็นคลัสเตอร์เลยแล้วเราก็มีกิจกรรมแต่ละครั้งนี่หลักร้อยหลักหลักพันนะหลายร้อยถึงหนึ่งถึงพันกว่าสองพัน
ค่ะ เราก็มาตรการเด็ดขาดนะ เพราะเช่นช่วงนั้นที่เราตรวจกันเข้มงวดเนี่ย
อืม อืม
ใครที่พบก็คือเราก็ขอให้กลับ
กลับบ้านนะ
นะคะแม้ว่าจะมาต่างๆจังหวัดเราก็เห็นใจนะ แต่ว่าเนอะ
อืมก็เพื่อความเพื่อส่วนรวมแล้วกันก็กลับไป
เพื่อส่วนรวม นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็คือ
ก็อย่าประมาทแล้วกันช่วงนี้ถึงเห็นมันเงียบเงียบแบบนี้นะโควิดอ่ะ
จะผ่าน ฮะแต่ยัง
มันก็ยังมีอยู่เออเออ
ฮึมฮัมกันอยู่นะคะ ถ้าแล้วแล้วจริงๆพอมีอาการไข้หรือพอมีอาการน่าสงสัยนะ หนึ่งตรวจเลย
หมดเลย
สองรักษาโดยทันทีนะคะเพราะว่าอย่าอย่าคืออย่าคิดว่ามันเป็นหวัดเฉยๆ
อืม เออแล้ว
หรือว่าอย่าคิดว่าเอ้ยเป็นไข้เฉยๆไม่เป็นไรเนี่ย เพราะว่าปรากฏว่าโควิดเนี่ยพอพอเขาเริ่มเก็บข้อมูลมาเรื่อยๆเนี่ยเขาพบว่ามันกินเนื้อเยื่อ
อืม
มันกินเนื้อเยื่อปอด มันทำลายเนื้อเยื่อหัวใจ มันทำลายเนื้อเยื่ออ่อนในอวัยวะ
อืม
ในอวัยวะภายในหลายๆส่วนนะคะ ถึงแม้ว่าไม่ได้ยังไม่ได้มีรายงานทางการแพทย์แบบนี้มา แต่ว่าความเสี่ยงที่จะเสียหายในภายหลังเนี่ยมันเยอะมาก เพราะฉะนั้นรักษาแต่เนิ่นๆจะดีที่สุด
อ่ะ ใช่นะครับ
เช่นเดียวกันนะป๋าเช่นเดียวกันกับอาการป่วยต่างๆก็ตาม
อืม
รักษาแต่เนิ่นๆดีที่สุด อย่างเช่นวันนั้นที่เราให้หนังสืออยู่ได้ถึงร้อยกว่าปีเนี่ย
แล้ว อืม ร้อยหนึ่งปี
ใช่ค่ะ แต่อย่ารอให้เป็นโรคก่อน แล้วถึงค่อยรักษานะคะ
อืม
เริ่มปรับอาหารการกินตั้งแต่วันนี้ เพราะว่ามีตัวอย่างอย่างดีแล้วจากท่านอาจารย์นะคะ
นะ
ใช่
ก็วันนี้อาจารย์ก็ไปตรวจเลือดมาก็ผลก็เป็นที่น่าพอใจแล้วก็
ใช่ค่ะอืม
ดีเยี่ยมนะสำหรับคุณหมอ
ค่ะคุณหมอบอกว่าท่องเที่ยวได้ตามสบายเลยนะคะ
เออหมอยังชมเลยนะครับว่าโดยปกติเนี่ย
ค่ะ
คนไข้ระดับท่านอาจารย์เนี่ยนะที่เป็นถึงขั้นป่วยคล้ายๆท่านอาจารย์เนี่ย
ต้องเปลี่ยนไต อืม
เดินทางต่างประเทศก็ไม่ไหวแล้ว
อ๋อเพราะว่าจะเหนื่อยมากใช่ไหมคะอืม
เหนื่อยเดินนิดหน่อยก็จะเหนื่อยง่ายนะครับ นี่ท่านอาจารย์ก็ยังไป survey มาแล้วก็ไปเดินแต่ละวันหลายเป็นหมื่นหมื่นเก้านะหมื่นกว่าแล้วก็
ค่ะ
มาถ่ายรูปยังสดชื่นยังมีแรงที่จะเอามาสอนพวกเราต่อนะเพราะฉะนั้น
<chuckles> ใช่
ไม่อยากให้พลาดนะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบห้าเนี่ย
ค่ะ
เป็นบทเรียนที่น่าสนใจนะครับเป็นการทำฮวงจุ้ยแบบ อ่า
สเกลใหญ่
อ่าสเกลใหญ่แล้วก็เพื่อสร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศเขาเราไปดูว่าเขาทำยังไงให้เกิดความมั่งคั่ง
ค่ะ ค่ะ อ่า โต๊ะโยกนะคะ โต๊ะโยก
อ่าหรือว่าเขาทำยังไงเพื่อล่อให้นักท่องเที่ยวเข้าไปใช้เงินในในประเทศเขามากขึ้น
ค่ะ เขาเรียกว่า spend money
อ่า
อย่างอันนี้รุนแรงเลยแล้วคุณหมอบอกเลยนะว่า เอ่อ เวลาไปช้อปปิ้งในห้างเขาอะ โอ้ ข้าวของแต่ละอย่างแพงๆทั้งนั้นนะคะ
อืม
แน่ละเขาต้องนำเข้าทุกอย่างนะคะ เขาไม่ได้มีพื้นที่การเกษตรใดๆเลยนะคะ
ใช่ใช่
แต่ว่าเขามั่งคั่งมาได้ยังไง กลายเป็นศูนย์กลางการเงิน กลายเป็นศูนย์กลางการค้าได้ยังไงนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องไปดู
อืม
แล้วยิ่งถ้าฟังประวัตินะคะ
นะ
ความเป็นมาของสิงคโปร์ตั้งแต่แรกนะ ก็จะรู้เลยว่าเขาอาศัยฮวงจุ้ยมาตั้งแต่แรกเช่นเดียวกันนะคะอ่ะ
อืม นะ อ่ะอันนั้นก็คือนะกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นวันเสาร์ที่ยี่สิบห้าส่วนอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็พลาดไม่ได้เลยสำหรับการทำบุญนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ร่วมเข้าพิธีกับท่านอาจารย์วันคล้ายครบรอบวันเกิดท่านอาจารย์ นะครับวันที่ สิบสาม สิบสี่ พฤษภาคม นะครับ ที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับเราก็จะมีกิจกรรมให้สำหรับ เอฟ ซี นะจริงๆกิจกรรมนี้ตั้งใจทำเพื่อท่านอาจารย์นั่นแหละท่านอาจารย์ก็ทำเป็นปกติพยายามจะทำให้เป็นปกติทุกๆปี
อืม ค่ะ
นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาแล้วก็
ล้างอัปมงคลรับมงคลเข้ามาอีกรอบค่ะ
ล้างอัปมงคลรับมงคลใช่ทีนี้ด้วยความเมตตาแทนที่จะทำคนเดียวหรือว่าทำเฉพาะครอบครัวก็อยากให้ลูกศิษย์มีส่วนร่วมด้วย
อืม
นะครับก็เลยเปิดโอกาสให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการเข้าพิธีกับท่านอาจารย์นะครับ
ค่ะ
เราจะมีพิธีเราเรียกว่าสวดนพเคราะห์ในวันเสาร์ ที่ สิบสาม พฤษภาคม นะครับที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับก็คงจะกำหนดการก็ประมาณช่วงบ่ายๆสักสี่โมงเย็น
อืม
นะครับแล้วก็ เช้าวันที่สิบสี่นะครับประมาณสักหลังเก้าโมงเช้าแล้วเราก็จะมีพิธีสวดพานยักษ์เพื่อไล่ของไล่อัปมงคล ออกไปจากตัวพวกเรานะครับ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นช่วงบ่ายเราก็จะมีการทำบุญนะเนี่ยเห็นไหมเป็น step เลยนะ เสริมมงคลไล่อัปมงคลสุดท้ายตบด้วยการทำบุญใหญ่นะครับ
อืม
โดยการที่ท่านอาจารย์เนี่ยก็จะเป็นต้นบุญในการถวายปัจจัยนะครับเพื่อซื้อที่สังกสนครนะครับ สังกสนครเนี่ยเป็นที่อินเดียนะครับเป็นตำแหน่งสำคัญทาง พุทธ อ่าเขาเรียกอะไรนะ
พุทธประวัติ
อ่าพุทธประวัติที่สำคัญอีกหนึ่งหนึ่งสถานที่นะ
ค่ะ
ปกติเราจะรู้แค่สถานที่เกิดลุมพินีนะครับอ่าที่พุทธคยาตรัสรู้ใช่ไหม
ค่ะ
ที่ปรินิพพานกุสินารานะครับอ่าอันนี้ก็เป็นที่ที่แสดงลงมา
อืม เสด็จลงมาจากดาวดึงส์
อ่าเป็นการเปิดโลกให้กับ ชาวพุทธได้เห็นว่าสวรรค์มีจริงนรกมีจริงนะครับ
ก็เป็นการเริ่มต้นพิธี เอ่อ เริ่มต้นที่เราเรียกกันว่า
ธรรมเนียมเรียกว่าตักบาตรเทโวนะครับนั่นแหละก็เป็นการเสร็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากโปรดพระมารดา
ค่ะใช่ อืม
นะครับในหนึ่งพรรษานั้นนะครับอันนี้ก็เป็นบริเวณที่สำคัญก็ อาจารย์ก็จะเป็นต้นหนในการที่จะเริ่มสร้างวัดที่นั่น
ค่ะ
แล้วอีกหน่อยก็จะกลายเป็นสถานที่สำคัญให้กับสำหรับคนไทยหรือว่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่จะไปแสวงบุญที่อินเดียนะ
อืม
ก็ได้มีจุดพักมีจุดที่ไป นั่งสวดมนต์กันเพิ่มอีกหนึ่งจุดนะครับอันนี้เป็นบุญใหญ่เลยนะครับท่านเจ้าคุณวิรยุทธ์ก็ดำริว่าจะพยายามเคลียร์งานทั้งหมดแล้วก็ มารับด้วยตนเอง นอกเหนือจากนั้นยังมีการถวายพระธาตุของพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาลนะครับ
อืม เพราะว่าท่านจะทำเจดีย์รายใช่ไหมคะเจดีย์ราย
ร้อย ใช่ใช่เจดีย์ลายรอบเจดีย์พุทธคยาจำลองที่วัดไทยสุวรรณภูมิพุทธชยันตีที่แถวๆสนามบินนะครับนั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เจดีย์พุทธคยาเสร็จแล้วทีนี้เหลือเจดีย์ลายรอบๆนะครับเจดีย์ลายนี้ก็จะบรรจุ พระธาตุของพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาลหนึ่งร้อยแปดรูปนะครับล้วนแต่เป็น อสีติมหาสาวกทั้งหมดนะครับ
อืมก็คือพระพุทธเจ้าบวชให้ด้วยพระองค์เอง
อ่าอันนั้นอันนั้นเองอันนั้นนั้นอันนี้ก็
ใช่ไหม
<laughs> อันนี้คือบวช แต่ว่าอสีตินี่ก็คือเป็นเลิศในทางแต่ละแต่ละด้านแต่ละด้านต่างๆทั้งมีทั้งภิกษุณีอ่า
อ๋อ โอเค อ๋ออันนั้นเอหิภิกขุสัพพสัพพสันปันโนใช่ไหม
อ่า ไม่ใช่
<laughs> อ้าวแม่ไม่ไหว
เออนะ
สับแสงด้านสับแสงด้านธรรมนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะคะอ่ะ
นั่น อ่าอันนั้นแหละนะอันนั้นอันนั้นก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็น
จ้ะ ค่ะ
เนี่ยแล้วก็ท่านอาจารย์ก็จะเตรียมแล้วก็มอบให้ท่านเจ้าคุณวิรยุทธ์นะครับณวันนั้นเลยวันที่สิบสี่พฤษภาคมเพราะฉะนั้นพวกเราก็
อื ม
มีส่วนนะ
พร้อมจะได้
เออ
อนุโมทนาบุญร่วมกัน
ใช่คืออนุโมทนาบุญได้อยู่ที่ไหนก็อนุโมทนาบุญได้แหละแต่ว่ามันไม่ได้ฟีลลิ่งมันไม่ได้ความรู้สึก
ค่ะ ฮะ อืม
แต่ถ้าเราอยู่ในสถานที่แห่งนั้นแล้วเราอยู่ในเป็นเหมือนกับเป็นสักขีพยานเป็นประจักษ์พยาน
อ่า แล้วเราก็ได้ร่วมบุญด้วย
ด้วยตาเราเองเนี่ยแล้วเราก็มีใจโน้มลงไปที่จะร่วมโมทนาบุญกับท่านอาจารย์เนี่ยมันก็จะได้อานิสงส์แบบ
ค่ะ อืม อืม
มหาศาลนะแล้วก็ เป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่มากก็คือคืนให้กับ พุทธศาสนาเนี่ยแล้วอยู่ณประเทศเกิด
อืม
ของพุทธศาสนาเองเลยเนี่ยแล้วทุกครั้งเวลามีคนไปเยี่ยมเยียนมีคนระลึกถึง มีคนพูดถึงบุญเหล่านี้ก็จะกลับมาหาเรานะ
นี่ไงจำได้ถึงบุญกิริยาสิบนะคะหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือการชื่นชมยินดี
อืม อืม
ในบุญที่ผู้อื่นได้กระทำในความดีที่ผู้อื่นได้กระทำนะคะก็ไปชื่นชมยินดีร่วมกันท่านอาจารย์เนี่ยก็คือทำให้ตั้งแต่ต้นจนปลายเลยนะจนจบเลยนะคะอ้าววันนี้นะคะอัปเดตกันไปหมดแล้วนะ
อืม อืม น่ะใช่
ถ้า
นะเดี๋ยวก่อนอันนี้ก็คือกิจกรรมเนี่ยนะสิบสาม
อะไร
สิบสี่พฤษภาคมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณจะต้องจองที่พักที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับถึงจะมีสิทธิ์ร่วมพิธีนี้ด้วยนะครับ
อืม ทั้งหมดทั้งมวลนี้
ไม่สามารถรับ walk in นะครับเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์เตรียมสถานที่ให้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เป็นการบังคับไกลๆว่าคุณต้องพักที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยหนึ่งเพื่อควบคุมเรื่องการตรวจเชื้อ
ค่ะ อืม
เอ ทีเค
ค่ะ
เราไม่รับ walk in นะครับ ทุกคนที่เข้าพักก็ต้องตรวจ เอ ที เค ทั้งหมดแล้วนะครับตรวจมาเองแล้วก็มาแสดงผล ก่อนเช็คอินเข้าพักนะครับเพื่อเป็นการควบคุมอันนี้ก็คือกฎกติกาที่จะต้องทำติดต่อไปได้ที่เพจรีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะครับ ก็ตามหมายเลขตามไลน์ ไอ ดี ที่เขาให้ไว้เลยอาจจะตอบช้านิดนึงเพราะตอนนี้น้องๆเขาก็ยุ่งมากนะครับแต่ยังไงเขาตอบให้แน่นอนนะครับใจเย็นๆนิดนึง
อืม
ส่วนอีกอันหนึ่งที่เราแจ้งไว้นะครับที่จะ รับอยากจะสิทธิ์อาจารย์เปิดโอกาสให้สิทธิ์ที่ มีความประสงค์อยากจะเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับ เจ้าภาพร่วมเนี่ยหมายถึงว่าเวลา ตอนที่เราสวดนพเคราะห์เนี่ยสมมุติเราสวดกำลังบูชาพระอาทิตย์ อ่าเราก็จะเชิญเจ้าภาพไปจุด เทียนบูชาพระอาทิตย์โดยปกติก็จะเป็นคนในครอบครัวท่านอาจารย์ ทีนี้เรามีขันจำนวนหนึ่งซึ่งเราก็จะจัดเตรียมไว้ให้แล้วก็ใครที่เกิดวันอาทิตย์ อยากจะเป็นเจ้าภาพร่วมเนี่ยก็จะได้ลุกขึ้นมาจุดเทียนของตัวเองแล้วมี
อืม เรียกว่าขันสาครขันน้ำมนต์ขันใหญ่นะคะ
อ่า ขันน้ำมนต์ของตัวเองนะครับ
เทียนนั้นก็จะปักอยู่ในขันน้ำมนต์นั่นแหละ
อ่านั่นแหละนะครับก็เป็นการทำบุญให้กับตัวเองด้วยนะครับส่วนปัจจัยที่เราร่วมเป็นเจ้าภาพเนี่ยก็ไปช่วยเหลือท่านอาจารย์ในการจัดงานทั้งหมดนั่นแหละ
อืม
นะครับถ้าใครสนใจอยากจะเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับรับจำนวนจำกัดนะติดต่อมาที่ป๋า ไลน์ ไอ ดี ป๋าคือ ศูนย์ หก สอง สอง แปด เจ็ด เก้า เก้า สาม ห้า ศูนย์ หก สอง สอง แปด เจ็ด เก้า เก้า สาม ห้า แล้วก็เดี๋ยวรอเลือกผลประกาศอีกทีนะเงินไม่ต้องให้นะครับเดี๋ยวเอาไปใส่ซองทำบุญให้ท่านอาจารย์เอง กับมือนะครับในวันที่เราทำพิธีอันนี้ก็แยกแยะกันไปให้ชัดเจน อ่ะสำหรับกิจกรรมอัปเดตก็มีเท่านี้นะครับที่ล่าสุดที่เรากำลังจะจัดขึ้น
อืม
นะทีนี้ก็มาเข้าสู่หมวดวิชาการสักเล็กน้อย
สัปดาห์หน้าเราก็จะเดินทางกันแล้วนะคะก็น่าจะได้เห็น
ครับ
หลายๆอย่าง
อ่าเราเห็นเนี่ยเห็นวิชาเห็นโอกาสนะความรู้ใหม่ๆแล้วยิ่งไป
ตัวอย่างหลายๆอย่างแต่วันนี้ ใช่ <coughs> ต่างจังหวัดด้วยนะคะ
ไกลกว่าเดิมไปไปสปป.ลาวไปปากเซเนี่ยก็จะ
ใช่ใช่ก็น่าจะมี
อะไรที่น่าสนใจ
เขาเรียกว่าชัยภูมิที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่าวันนี้ก็นำเรื่องห้องทำงานมาฝากต่อละกันเมื่อวานพูดถึงโต๊ะทำงานไปแล้วตำแหน่งที่ไม่ควรตั้งนะคะแต่ตอนวันนี้เป็นเรื่องห้องทำงานเลย ท่านบอกว่าถ้าห้องทำงานตั้งตรงหน้าบันได จงพยายามหลีกเลี่ยงการนั่งทำงานที่หันหน้าไปตรงกับแนวบันได
อืม
เพราะจะทำให้ฐานะทางการเงินตกต่ำ และในทำนองเดียวกันก็จงหลีกเลี่ยงการนั่งหันหลังตรงกับแนวบันได
อืม
เพราะจะทำให้เกิดอุปสรรคในอาชีพการงานอย่างมากมาย
อืม
และการนั่งหันหลังพิงแนวบันได พิงแนวบันไดนี่หมายถึงอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
อืม อ่าอ่า
ด้านข้าง ก็ส่งผลเสียในลักษณะเดียวกัน
มันคือการเคลื่อนไหวนั่นแหละมันมันมันเหมือนกับหลังไม่นิ่ง
อืม ใช่
อ่าฉะนั้นเราไม่ได้ประจันช่องทางมันโดยตรงแต่เรานั่งอิงบันไดอย่างเงี้ยมันก็มีคนเดินผ่านไปผ่านมาบนหัวบนหลังเรา
ค่ะ
อันนี้ก็แสดงถึงนัยยะที่ไม่ไม่เป็นมงคล
แล้ว แล้วถ้าจะว่าไปลักษณะอย่างเงี้ย ท่านอาจารย์จะเรียกว่าตัดหรือว่าเฉือนนะคะ มันจะมีพิฆาต
อ่า เนี่ย
ที่เป็นแรงตัดและเฉือนเข้ามาด้วยนะคะ
นะ อันนี้นอกเหนือจากเกรดลินะมีอีกนิดนึงพูดถึงเรื่องบันไดเรื่องการนั่งนู่นนี่แล้วในทางฮวงจุ้ยเองหรือในทางความเชื่อโบราณเองก็ตาม
ฮะ
เราไม่นั่งคาบันได
คาบันได
เออ
อ่า หมายถึงว่า
นั่งคุยกันนั่งเล่นกันที่
นั่งเล่นอยู่กลางบันได
นั่งอยู่บนบันไดอย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ดี
โอ้ ถ้าเป็นคนโบราณเขาเรียกว่าผีมันจะข้ามหัว
เออมันอัปมงคลเพราะว่ามันเป็นเส้นทางการเคลื่อนที่ของพลังที่รุนแรงนะครับ
อืม ค่ะ
คาประตูคาบันไดเนี่ยเป็นช่องทางพลัง
จ ริง จริงๆจะว่าไปมันก็พูดถึงถ้าในความปลอดภัยมันก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายใช่ไหมคะอืม
ใช่ถูกต้องอ่ะข้อต่อไป
อ้าว ห้องทำงานที่ตั้งอยู่ข้างซอกตึกนะข้างซอกตึก
อืม อืม
หากตั้งโต๊ะทำงานหันหน้าตรงกับซอกตึก ก็จะพบแต่อุปสรรคในด้านการงานและชีวิต
อืม
หากหันหลังให้กับซอกตึก ก็จะขาดผู้ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชู
อ่ะเนี่ยก็
และถ้าห้องทำงานนี้ตั้งอยู่ที่ชั้นล่าง ก็จะสามารถทำการแก้ไขได้ ด้วยการตั้งต้นไม้เอาไว้ที่บริเวณซอกตึก
อืม
แต่ถ้าห้องทำงานตั้งอยู่ชั้นบน ก็จะแก้ไขได้เพียงทางเดียวคือย้ายห้องหลบไปเออ
อืม
เห็นนะ บางอย่างก็ใช่ว่าจะ
นั่นแหละ
แก้ได้ตลอดเวลาอืม
เราถึงบอกไงว่าไอ้ซอกหลืบของของชั้นของผนังที่บ้านที่เล่นเล่นระดับหรือว่า
ค่ะ
มีการยุบเข้ายุบออกบ่อยๆเนี่ยมันจะเกิดช่องมันจะเกิดซอกแล้วก็ไปตั้ง
อืม
วันนั้นมีลูกศิษย์คนหนึ่งทำซอกตึกเป็นโต๊ะกินข้าว
ซอกตึกเป็นโต๊ะกินข้าว เดี๋ยวกำลังนึกไม่ออก นึกไม่ออก
เขาฟังฟังแบบครึ่งๆกลางไงไปดูไปฟังฮวงจุ้ยสัญจรว่าอย่าให้โชว์โต๊ะอาหารอย่าให้เห็นเนี่ย
เออ แล้วไงคะ เขาก็เลยเอาไปหลบอยู่ทางซอกตึกเหรอคะ
เออเอาไปซ่อนในซอกตึกนั่นซวยหนักกว่าเก่าอีกนะครับเออเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นข้อควรระวังไม่ควรทำ
เออ เขาเรียกว่าฟังไม่ดีโทษปี่โทษกลองงี้ป่ะ
อืมคือเวลาเรียนต้องเข้าใจทั้งองค์องค์องค์ประกอบ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเรียกว่าฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียด
อ่าฟังก็ต้องฟังให้ครบรอบนะครับนะแล้วถึงจะเอาไปใช้ได้
อืม อืม แล้วจริงๆเวลาทำเคล็ดใดๆ คือเขาเขาก็มีความตั้งใจดีนะ แล้วเขาก็กล้าที่จะทำมัน แต่ว่ามีมีบางมีบางบุคลิกนะป๋า
อืม
ที่เวลาทำฮวงจุ้ยแล้วก็จะไม่สำเร็จสักที คืออะไรรู้ไหมคะ
อืม
จะทำอะไรก็กลัวผิดค่ะ
อันนี้ก็อันหนึ่งอันหนึ่ง
กลัวผิดไม่กล้าทำ จะต้องพยายามพึ่งพาคนอื่นตลอดเวลา หรือไม่ก็เรียกให้คนอื่นมาทำ ให้คนอื่นตัดสินใจให้ ให้คนอื่นตัดสินใจแทนนะคะ ไม่ไม่ไม่ยอมที่จะลงมือ เพราะคิดว่าเอ้ยกลัวผิด
อืม
ไม่อยากผิดก็เลยไม่ทำ
เนี่ย
อย่างเงี้ย
นะ
อันเนี้ยก็คือไม่ต้องไปไหนชีวิตนี้
นะ
อืม
ก็อย่างที่ป๋าบอกไงว่าหนึ่งในข้อสองในข้อของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย
ฮะ ค่ะ
คือยอมรับชะตากรรม
ฮะ
คือแทนที่จะ
ยังไง คือ
คือเรียนรู้ได้คุณเรียนรู้ได้คุณ
อ่าแทนที่จะลองผิดลองถูกไปบ้างหรือว่า
เออไม่ใช่ลองผิดลองถูกหรอกถ้าคุณไม่รู้ถ้าคุณไม่มั่นใจคุณก็ไปเรียนรู้ให้มั่นใจ
เขาเรียกว่า อืม ค่ะ
แค่นั้นเอง
อ
ถ้าคุณคิดว่าคุณทำแล้วมันจะผิดคุณก็ไปเข้าใจให้มันถูกแล้วคุณก็จะได้ทำไม่ผิดแค่นั้นเองมันไม่ได้มีอะไร
ืม นะอ่ะโยกนะ ค่ะ
คือทุกคนน่ะมันมีมันมีช้อยมันมีทางแต่ว่าถ้าเราจะเอามาเป็นปัญหาทำไม่ได้ทำไม่เป็น
อืมอืม
ไม่รู้ไม่เข้าใจ
อืม
มาเป็นข้ออ้างชีวิตมันก็ไม่พัฒนาไปไหนอย่างที่ป๋าบอกคือยอมรับจำใจยอมรับสภาพมันเกิดมามีกรรมอ่ะกรรมเยอะ
อ่า อ๋อหรือว่าโอ้ยเป็นคนเฉียงสามอ๋อไม่ต้องทำอะไรแล้วชีวิตก็ต้องยากลำบากเหมือนที่อาจารย์ว่านั่นแหละอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออไม่ทำอะไรแล้ว ใช่ บ้านไม่มีตังค์ต้องมีตังค์ก่อนถึงจะทำได้อย่างเนี้ย
อ่า โอเค อ่า
อันนี้คือการยอมรับสภาพทำให้เสียหายทางฮวงจุ้ยหลัง
อืม ยอมแพ้ต่อโชคชะตา
เออ
อืม
เป็นจุดที่ทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งจุดที่สำคัญ
ค่ะ ท่านอาจารย์บอกแล้วนะฮวงจุ้ยจะประสบความสำเร็จได้ลงมือทำเท่านั้นและก็เรียนรู้อย่างเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะ
เออ เออ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะเจอกันในห้องเรียนหรือว่าที่ไหนหรือว่ามีเวลาไปฝึกวิชาไปฝึกวิชากันนะคะเอาละ
เออนั่นแหละทำทันที
ถูกต้องวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
นะ